สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับ เรามีโตโยต้าครับโฉมตาเพชรนะครับนะมาชี้เป้ากันนะครับ ก็รายละเอียดคันนี้เป็นรถปี 2002 ครับ เป็นตัวช่วงยาวนะ ส่วนรายละเอียดเครื่องยนต์ก็คันนี้เป็นตัวดีเซล 5L ครับ 3,000 ซีซีนะครับนะ ไม่ดันควันไม่ไหลครับเจ้าของลงไว้แบบนี้นะครับใช้งานได้ยาวๆครับ พวงมาลัยคันนี้ก็เป็นพวงมาลัย power โรงงานนะครับนะภายในก็ยังสวยครับเบาะโดยสารนี่มี3แถวครับ แอร์เย็นฉ่ำใช้ได้ครับทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ รถนี่ก็ติดฟิล์มมาแล้วครับรอบคันนะครับนะช่วงล่างยังดีครับ ภาษีนี่เดือนเมษายนครับนะ ปี66นะครับนะ เล่มเอกสารการโอนนี่มีครบครับราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาท ก็คันนี้อยู่แยก บางคูวัดนะครับปทุมธานีครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับ เจ้านี้เขามีรถค่อนข้างจะหลายคันเลยครับว่าถ้าไม่ถูกใจคันนี้ก็ลองไปดูคันอื่นครับนะ เพราะว่า เจ้านี้เขามีรถหลายคันนะครับนะก็ลองดูครับเผื่อจะถูกใจคันอื่นด้วยนะครับนะก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูครับก็ช่องทางการติดต่อก็ทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยครับมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นไว้ให้เรียบร้อยนะครับนะสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับนะ นี่ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ลองดูแล้วกันครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ